สี่กล่องนะคะ ขายดีมากเลยค่ะพุทราร้านนี้อร่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมดูร้านทอดมันกุ้งนะคะทอดมันกุ้ง อ๋อ กำลังทำกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ
ราคาโรงงานนะ ราคาโรงงาน
ราคาโรงงานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ห้องเย็นเรามาเองครับ
มาเองเลย เนี่ย กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก
กล่องกล่องนี้ประมาณห้าร้อยกรัมครับ
ห้าร้อยกรัมใช่ไหมพี่ ร้านหมูปิ้งร้านนี้นะคะ ไม้ละห้าบาทอร่อยค่ะพี่เมื่อวานซื้อไปหลายไม้เลย ร้านไก่ย่างหนังกรอบนะคะ มาอยู่ข้างหลังเลย ร้านสุดท้าย ร้านนี้คือร้านไก่ทอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศล่างๆข้างล่างค่ะ มีขนมเปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูน ขนมชั้นนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ เป็นของร้านป้าน้าพี่ยานะคะ มาจากแปดริ้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้ พุทราอร่อยมาก เม็ดเล็กมากเลยเนาะป้าเนาะ หนูชอบมากเลย
ใช่มีแต่เนื้อ
แล้วมันกรอบด้วยค่ะ ห้าสิบบาทไม่แพงนะคะ เนี่ยอร่อยมากลูกใหญ่ด้วย
ที่อื่นขายกล่องเป็นร้อยค่ะที่นี่ห้าสิบ่
ใช
จ้าห้าสิบทุกกล่อง
ซื้อไปยังไม่หมดเลยค่ะป้าวันนั้นซื้อไปแต่มันอร่อยมากเลย หนูชอบที่มันอย่างเงี้ยเป็นสีอย่างเงี้ย
ดำดำมันต้องดำ
ดำอร่อยนะคะ
เอาสี่กล่องค่ะ
อ๋อพี่เอาสี่กล่องนะคะ
เลือกเลยจ้ะ
อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ หนูซื้อไปสองรอบแล้ว อร่อย เม็ดเล็กนิดเดียว <laughs> อ่า นี่ค่ะ สี่กล่องนะคะ ขายดีมากเลยค่ะพุทราร้านนี้อร่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมข้าวแกงนะคะ ก็จะมีองุ่น องุ่นไรเม็ดก็ห้าสิบบาทค่ะ นี่ทานไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ พี่เอาไปแล้ว นะคะ มีองุ่น มีผักสิบบาท สามกรัมยี่สิบ เป็นผักบุ้งนะคะ
อะไรอ่ะ สามกรัมยี่สิบ
สามกรัมยี่สิบนะคะ อันนี้มุมขนมจีนค่ะ ขนมจีนอร่อยมาก แล้วก็แกงใต้นะคะ มันก็จะเป็นผัดขิงนะคะ ผัดขิง อ่า แม่กำลังตักอยู่ มีแกงเผ็ดนะคะ ใส่ราดข้าวได้ มีขนมจีน แกงหน่อไม้ อันนี้ อ๋อ เป็นแกงฟักใส่ฟักนะคะ ต้ม ต้มมะระมาใหม่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสินค้าก็คือเนื้อหมูนะคะ โลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตอนนี้คนเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเนื้อหมู ก็ค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะพี่เนาะ
ทุกวันค่ะ
เอาทุกวันใช่ไหมคะ เอาเมื่อวานไม่ได้สังเกต
ค่ะ
นี่นะคะ ร้านพี่เขาจะมาทุกวันนะคะ ก็จะอยู่มุมนี้เลยนะคะ หมูจะเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยใช่ไหมคะพี่
ราคาพิเศษค่ะ
ราคาพิเศษนะคะ ส่วนหมูบดก็จะราคาตามนี้เลยนะจ๊ะ
เนื้อล้วนๆเลยค่ะ
มาจากที่ไหนกันคะพี่
มาจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมเลย โอ้ เมื่อวานมาแวบๆแต่ไม่ได้ผ่านนะคะ ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าพี่เขามาทุกวันนะคะ สดๆ ส่วนถ้าเป็นตรงนี้คือกิโลละแปดสิบคากิใช่ไหมคะพี่
พวกคากิใช่ค่ะหมูบดเนื้อล้วนๆเลยค่ะ
อื ม ขายดีเนาะ คนลูกค้าเยอะเลย
ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
ตลาดขายร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะคะ
ใช่ๆพี่ เนื้อสวย เนื้อสวยด้วย มาต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูร้านทอดมันกุ้งนะคะ ทอดมันกุ้ง อ๋อ กำลังทำกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือทอดไม่ทัน อ่า เนี่ยกำลังจะขึ้นแล้ว อีกนิดนึง ขอบคุณค่ะ มาดูหน้าร้าน มาดูหน้าร้าน หน้าร้านตอนนี้ก็คือกำลังปั้นกันอยู่นะคะ ก็จะเห็นมีพนักงานหน้าใหม่นะคะ มาช่วย มาช่วยปั้นนะคะ โอ้ย คนใส่กล่องก็ใส่ไม่ทันแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พอดีขึ้นไปหลายล็อตแล้วค่ะ นี่ลูกกำลังทอดอยู่อีกแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นทอด
เชอรี่อเมริกาแท้นะครับ
เอ่อ องุ่นนะคะ องุ่นไซมัสสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เชอรี่ในห้างโลเป็นพันนะครับของเราโลละหก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่องุ่นไซมัส
ราคาโรงงานนะ ราคาโรงงาน
ราคาโรงงานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ห้องเย็นเรามาเองครับ
มาเองเลย เนี่ย กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก
กล่องกล่องนี้ประมาณห้าร้อยกรัมครับ
ห้าร้อยกรัมใช่ไหมพี่ ห้าร้อยกรัม
ครึ่งโลเก้าสิบบาทไม่ถึงร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งโลครับ
ครึ่งโลหมดเลยเนาะ
ครึ่งโลครับ เชอรี่แท้ๆนะครับอเมริกาครับ เบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์เก้า
นี่นะคะ
หวานครับหวาน
หวาน
อันนี้อันนี้จะลูกใหญ่กว่า อันนี้กว่าแน่นกว่า แน่นกว่า หวานเท่ากัน ถ้าเอาจริงแล้ว
ราคาส่งตรงจากโรงงานเลยนะคะ
แต่
พี่เขามาส่วนใหญ่จะมาทุกวันหรือว่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะพี่เนาะเสาร์อาทิตย์นะ
เสาร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ครับใช่ครับ ฝากด้วยครับ ฝากร้านด้วยนะคร
ฝากด้วยนะคัะ
บ
ปกติตอนนั้น
สามร้อยสามร้อยใช่
แรกๆจะอยู่ข้างบนเนาะแต่
อยู่ครับสามร้อยเก้าสิบ
ช่วงหลังจะมาอยู่ข้างล่างละอืมนี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แวะมาอุดหนุนพี่สองคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคะ
สามร้อยเก้าสิบ
ขายดีเม็ด เม็ดใหญ่มาก ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านรับติดฟิล์มค่ะ แปดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นกล่องจุ่มกล่องจุ่ม มุมเนี้ยเด็กๆจะชอบ <laughs> ค่ะ
เอาไปสักกล่องก็ได้นะครับพี่สาว
ลูกพี่ซื้อไปแพ็คหนึ่ง <laughs> ซื้อไปแล้ว ลูกพี่ซื้อหลายอันเลย ยังอยู่บ้านอยู่เลย เนาะน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นราคาโรงงานทุกชิ้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตอนแรกจะอยู่มุมด้านบนเนาะ แล้วก็อาทิตย์นี้ย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้วนี่นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นไอติมนะคะ น้องกำลังซื้อไอติมอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ย วันนี้เป็นสีม่วงด้วย
มีมีเผือก มีรวมมิตรมีชะครามมีกะทิ
เป็นเผือก อ๋อ ก็จะอยู่ในนี้แต่ที่เดียวกันเลย
สั่งเดียวกันเลยค่ะ
อุ้ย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 
เอาช้อนได้นะลูกนะ
ระวังเปื้อนนะลูกทิชชู่ไหมคะทิชชู่อะ หนูทิชชู่ไว้เช็ดเนาะ นี่นะคะ ไม่เอา อ่า น้องได้หนึ่งอันแล้ว สวัสดีค่ะ
ทานข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ กินขนมจีนมา แฟนพี่สั่งไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ได้ยัง
อ้าว
อ่า ลูกค้ามานะคะ ร้านนี้คือร้านกะหรี่พับนะคะ ชิ้นละสิบบาท กะหรี่พับเนยสดนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่กำลังทอดอยู่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ ทอดไส้เผือก
กำลังทอด กำลังทอด ต้องใจเย็นๆนะคะ เวลาทอดลูกค้าก็อาจจะต้องรอนิดนึงเนาะ แต่อร่อยค่ะ ร้านนี้ confirm เลย แม่แล้วนี่อันนี้กระทะใครคะ ของร้านข้างบนอ๋อ
ร้านเกี๊ยวใช่เขาจะลงมา
เขามาฝากไว้นะคะ
เขาจะลงมาเขาบอกอยู่ข้างบนขายไม่ได้
อ๋อ จะลงมา นี่ก็ร้านกะหรี่พับนะคะ
เออยัง
นี่ก็ร้าน มีร้านแม่สวัสดีค่ะ โอ้พี่ อันนี้ส้มตำนะคะ ร้านส้มตำ ขายดีมาก
วิว
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะป้า
ค่ะ
อันนั้นคือเขาสั่งไว้หรือว่ายังไงคะป้า
ไม่ป้าทำไว้เวลา
ทำเผื่อไว้ อ๋อ แยกน้ำไว้ จ้า
เวลาเขาจะไปทานที่บ้าน
อื ม นี่ค่ะ ร้านป้าก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็คือจะพาเดินดูตลาดข้างล่างนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ลุงก็สับมะละกอ ฉ่ำๆ <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูร้านอื่น
ถึงไม้ห้าบาทเองนะครับ
ร้าน ร้านหมูปิ้งร้านนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ไม้ละห้าบาทอร่อยค่ะพี่เมื่อวานซื้อไปหลายไม้เลย
ครับ
ลูกสาวยังบอกว่าอร่อยนุ่มดีค่ะ นุ่มมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ มันคล้ายๆอะไรดี มันนุ่มอ่ะเพราะว่าพี่หมักโอเคเลยนะ อืม
ครับ
พี่หมักโอเคเลย
รูปร่างเหมือนลูกลูกค้าจะคิดว่าเป็นหมูสะเต๊ะ
เออคล้ายๆหมูสะเต๊ะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
แต่มันเป็นหมูปิ้งโบราณ
อืมหมูปิ้งโบราณ
รูปร่างภายนอกเหมือนหมูสะเต๊ะสีเหมือนหมูสะเต๊ะ
ใช่ แต่กลิ่นเนี่ยโอเคเลย กินเพลินๆเลยเมื่อคืน ซื้อไปตั้งแต่กลางวันค่ะ แล้วไปกินตอนเย็น
ก็ยังโอเคอยู่
ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไม่แข็งค่ะ เนี่ยไม้ละห้าบาทเองนะไม้ใหญ่ด้วย นี่จ้ะ ขายดีไหมคะ พี่จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะเมื่อวานมา
นี้จะมาเสาร์อาทิตย์ก่อนครับ
อืม
ถ้าเพิ่มวันได้ก็เดี๋ยวจะเพิ่มวันธรรมดา
อ่า โอเคเลย นี่นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ พี่เขาจะมาที่นี่ นี่นะคะ ไม้ใหญ่ไหม แต่ไม่มีน้ำจิ้มอะไรเนาะ ก็คือเป็นอย่างนี้เลย แต่อร่อยนะ อืม อร่อย แล้วมีข้าวเหนียวไหมคะ มีข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะคะ น้องเขามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ จ้า นี่ค่ะร้านอยู่ข้างล่าง หมูปิ้งคุณยาย เป็นหมูปิ้งสูตรโบราณนะคะ สูตรบางปะหันอยุธยา โอ้เกือบห้าสิบปีนะ มาละห้าบาทเอง ร้านจะอยู่มุมข้างล่างนะคะ อยู่ใกล้ๆกับร้านส้มตำนะคะ แล้วก็ร้านผลไม้ ไปเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ เมลอน เมลอน อร่อยมาก หวานมากเลยพี่เมื่อวานซื้อไปชิมอ่ะ หวานหวาน เออ สามสิบบาทอ่ะ ได้เยอะด้วยนะคะ หวานเลย
ชิมได้จ้า
จ้า เนี่ยค่ะ มีมาชิมให้ชิมด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะชิมก่อนแล้วก็ค่อยซื้อไปนะคะ ไม่ต้องแช่เย็นนะเมื่อวานไม่ต้องแช่เย็น
อร่อย
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันแช่ <laughs> วันนี้มีมีมาเยอะอยู่ใช่ไหมคะพี่หรือว่ามีแค่นี้ อ๋อมีอยู่แต่ยังไม่ได้บอก อืม นี่นะคะ ร้านพี่ขายผลไม้จะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีลำไยโลละห้าสิบบาทจ้ะ พวงใหญ่มากลำไย เนี่ยค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายถุงเท้าย้ายลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ร้านผ้านะคะ อันนี้ร้านลุงกับป้าเป็นยำหอยนางรมนะคะ อันนี้ร้อยหนึ่ง ป้าขายชุดเท่าไหร่จ๊ะ
ชุดละร้อย
ชุดละหนึ่งร้อยนะคะ ยำหอยนางรม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ ขายถูกๆนะคะ นี่มีผักด้วยนะคะ ร้านไก่ย่างหนังกรอบนะคะ มาอยู่ข้างหลังเลย ร้านสุดท้าย ก็จะมาอยู่มุมนี้เลยนะคะ ขนาดมาอยู่มุมท้ายสุดของตลาดก็ยังมีคนตามมาซื้อเยอะเลยค่ะ สวัสดีครับ ระวังรถนะลูก รถนะลูก รถนะลูก จับ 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 รถมา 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 รถมาลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไปหน่อยนะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาท้ายตลาดก็ยังคนมารุมนะคะแม่
นี่ครับขอบคุณนะ
<laughs>
กินข้าวยัง
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ กินขนมจีนมาเมื่อกี้ เชิญค่ะ
ได้ครับ ขายตลาดคนก็มาซื้อเหมือนเดิมครับ
เออเนาะลูกค้ามาเพียบเลยค่ะฟิล นี่ค่ะ มีเป็นตัวด้วยนะคะ
เป็นตัวค่ะสวยๆค่ะสั่งได้นะคะ
ร้อยห้าสิบบาทสวยเนาะวันนี้ สวยมากเลยค่ะแม่ ถ้าเป็นไม้นะคะ ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเป็นตัวร้อยห้าสิบนะคะ เป็นสูตรของน้องฟิลเองเลย ด้านหลังก็คือจะเป็นพนักพนักงานปิ้งย่างเสียบนะคะ นี่นะคะ
หนึ่งร้อยร้อย